ดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ บ้านเสร็จแล้วค่ะ โอ้โหนะคะ เมื่อวานเจ๊ปัสหาไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าช่วยกันนะพี่น้องเนาะ เอาให้เสร็จเลยนะคะ ช่างก็เก่งมากนี่นะคะ นี่พี่น้องขา เหลืออยู่แค่เคลือบนะคะ เคลือบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นสีเนาะ แต่อันนี้เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ไม่ต้องเคลือบดีกว่านะคะ พี่น้องเนาะ เอาแค่ทากันปลวกกันมอดก็พอแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ขอบคุณคุณแนนก้า ขอบคุณพี่พาร์ทนะคะ อ่า ปลวกนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ คุณแนนก้าก็ให้เงินมาซื้อน้ำยาปลวก ค่าปลวก เคลือบไม้นะคะ เคลือบหมดเลยนะคะ ทั้งหลังเลยนะคะ พี่พาร์ทนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ นะ พี่พาร์ทกับคุณแนนก้านะคะ ก็ได้สังกะสีด้วย แล้วก็เจ๊เปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ ว้าว เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หลังคานี้คุณแม่ดอกจันจำได้ คิดถึงคุณแม่ดอกจันอยู่เด้อ บ้านตอนนี้ก็โล่งเลยนะคะ อันนี้ของพวกนี้นะคะ ก็คือว่าเป็นของที่ใช้ได้อยู่ เก็บเอาเท่าที่เอาได้นะพี่น้องเนาะ อันไหนไม่ได้ก็ อ่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไปแลกของห้าง <laughs> นี่แหละค่ะ ในตัวบ้านนะคะ เราจะเอาไว้พ่นปลวกทุกหกเดือน นี่คือไม้ที่เราเอาไว้นะคะ เอาไว้เนาะ ดูแล ใช้งบแบบว่าไม่มากนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา เอ่อ ใช้งบเยอะๆนะพี่น้องมันก็ไม่พอนะคะ เอาแบบว่ากันไว้ก่อนปลวกมันขึ้น ตรงนี้นะคะ นานไปนะคะ เจ๊ปัสหาก็ช่างเขาบอกแล้วว่าถ้าเรามีเงินเราก็เจาะนะ เจาะแล้วก็เอากระจก กระจกเหล็กมาใส่นะคะ ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน ขอบพระคุณค่ะ รักนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างนอกกันนะคะ โอ้ย พี่น้องค่ะ เสร็จแล้วดีใจจุงเบย นี่นะคะ ข้างบ้านค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ก็ เอ่อ พอเสร็จกันเนาะ แล้วก็ค่ำนะคะ พี่น้องค่ะ มืดแล้ว แต่ตัวนี้นะคะ รื้อ เดี๋ยวจะเอาไม้ที่เรารื้อข้างบ้านมาใส่นะคะ แต่งใหม่ มาดู สวยงามมากค่ะ เรารักประเทศไทย เสร็จแล้วค่ะ โอ้โห ธงชาติ บ้านสีธงชาติ ประเทศไทยนะคะ สวยมากๆ เสร็จแล้วนะคะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สู้ๆนะคะ เราก็แก้ไขสถานการณ์ นะคะปวกกินนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเอาแบบ อยู่อย่างพอเพียงเนี่ยพี่น้องขานี่ หน้าบ้านข้างบ้านนะคะ ขอบคุณนะคะพี่พัดขอบคุณ พี่แป๊ดคุณแม่ดอกจานขอบคุณคุณแนนก้านะคะขอบคุณคุณมุ้ยคุณแอลคุณสิริคุณยุพินนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะขอบคุณคุณเบียร์ช้าง นะคะมีผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านน่ารักนะคะ บ้านหลังนี้ ขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ต้นตาขบ อ่าเดี๋ยวจะ อันนี้อ้าวน้องหนูกินหญ้าแล้วเหรอลูก อ่า นี่หลังบ้านค่ะ เสร็จแล้ว เนี่ยแหละสาเหตุนะคะพี่น้องปลวกมันขึ้นเนาะเพราะว่า เอ่อหญ้าพี่น้องขา เนี่ยค่ะรูปลวกแต่เราทำลายแล้วทุกหกเดือนเราค่อยใหม่ ทำใหม่นะคะเนี่ยมันขึ้นตรงนี้ค่ะ หญ้ามันเต็มไปหมดแถวนี้นะคะเลยมองไม่เห็น ตอนนี้ก็ตัดออกหมดแล้วโล่งเพราะว่าเดี๋ยวถ้าปลวกขึ้นนะเรามองไม่เห็นค่ะ แถวนี้นะคะจะไม่ให้ เนี่ยยังเหลืองานอีก <laughs> เราจะมาเก็บไม้อีกค่ะ งานนะคะ แต่ว่าก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะบ้านเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะขึ้นไลฟ์สดเดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายนะคะ ว้าวพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนรวยแล้วรวยอีกนะคะขอให้เป็นมหาเศรษฐี ตลอดปีตลอดไปแล้วก็รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ เรารักเมืองไทยธงชาติไทย นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ รักมากมายขอบพระคุณค่ะ